สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะจะเป็นแนวทางวันแรกของเดือนเนาะจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาเนาะโอ้โหวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจะเป็นแนวทางวันสุดท้ายของสัปดาห์อีกต่างหากเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้จ้ะสำหรับวันที่หนึ่งมื้อนี้ก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยจ้ะโอ้โหรัฐบาลไทยนี่คือแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะอีกสูตรนี่คือลงให้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจ้ะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะส่วนรัฐบาลไทยสูตรเดิมสูตรหลักนี่คือลงให้วันที่หนึ่งมื้อนี้ตอนเช้าจ้ะก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สามสิบกันก่อนจ้าสำหรับวันที่สามสิบลาวพัฒนาวันพุธให้ไปที่เด่นชุดเด่นจะสามกับเก้าวิ่งลูดกันสองสำหรับผลจะหกตัวคือหกสองสี่หกหนึ่งสี่สำหรับรางนี่คืออย่างที่เคยอธิบายไปเลยเนาะมีสองแบบขอสรุปให้สองแบบละค่ะเนาะจ้าสำหรับรางหกตัวคือสองคือหกสองสำหรับหกสองเข่าชุดกันจ้าอันนี้คือรางหกตัวเนาะมาชุดกันหกสองเน้นผิดตัวจ้ะสำหรับสองตัวรางสุดสี่ตัวจะคือสี่หกสำหรับสี่หกนี่ผ่านไปเนาะของเขามีสามหกสำหรับสี่ก็คือเก้าสี่เนาะจ้ะโอ้โหเขามาหกสี่สี่หกกับหัวกับหางได้อีกเนาะสำหรับบนจะหกหนึ่งสี่สองตัวบนคือหนึ่งสี่โอ้โหสี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวมาแบบนี้ถ้าจับได้ก็ถือว่าปังถ้าจับบ่ได้โอกาสผ่านก็ค่อนข้างสูงเนาะสี่บนสี่ล่างโอ้โหเด้งเลยตัวเดียวเด้งบนล่างอะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่สามสิบก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจากแนวทางของเราจับคู่เขาแค่ล่างชุดหกตัวเนาะล่างชุดหกตัวอ่าหกสองสองหกจ้ะสำหรับบนกับล่างอันนี้พลาดไปโอ้โหมาซะแบบนั้นก็จับทางยากคือกันเนาะสำหรับวันที่หนึ่งมื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจ้ามื้อนี้ทรงเงียบเราจะแนวทางรัฐบาลไทยออกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าหามีทั้งหุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางฮานอยเจอกันทุกวันจันลาวพัฒนา รัฐบาลไทยก็มีจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็คือรุ่นรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะ วันนี้ให้ไปที่เด่น สี่แปดวิ่งรูดจ้ะสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรนี้งวดก่อนนี่คือสี่บนสี่ล่างเนาะสี่หกสี่หนึ่งมื้อนี้แอดจอยยังคำนวณได้เด่นสี่วิ่งรูดสี่อยู่เด้อจ้ะแต่ก็อย่าลืมเนาะจ้ะแอดจอยสูตรนี้คือมีเด่นอยู่สองตัวสี่กับแปดจ้ะ หาไซวิ่งไซรูดถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะ ลาวพัฒนาแอดจอยก็ลงให้สองสูตรจ้ะอีกสูตรเดิมนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวนั่นคือลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้ะ ถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็ย้อนหลังได้เลยเนาะ เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่ห้า สี่หกสำหรับสี่หกตัวเดิมถ้ามักถ้าชอบตามได้จะถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมปล่อยผ่านจ้ะสี่เจ็ด คู่เด่นสี่แปดสี่เก้า เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม แปดสองแปดสาม สำหรับ กันจากกันเก้าจับให้สามคู่จากกันเก้าศูนย์อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจากเก้าหนึ่ง เก้าสอง สามตัวบนจ้า สี่แปดเก้า สี่แปดเก้านี่คือคู่เด่นสี่แปดเก้า เด่นกัน ห้าแปด สอง เก้าสองสี่ ศูนย์หกสี่อ่า โอ้โหศูนย์หกสี่เอาศูนย์สี่หก กลับหัวกลับไปกลับมาสำหรับตัวเน้นจ้า สีเขียน ศูนย์หกสี่ก็ได้มาเขียนศูนย์สี่หกซะเนาะเผื่อ เผื่อมาตรงๆเนาะจ้ะสีเขียนอีกตัวไปเขียนอีกตัวสำหรับ สามตัวขอเน้นไปที่ศูนย์สี่หกละกันจ้ะ เก้า เก้าสองสี่กับ ห้าแปดสองอ่ะขอเอาห้าแปดสองละกันจ้ะ กันเก้าสอง แปดเน้นไปที่แปดสองกับแปดศูนย์เด่นสี่วิ่งรูดสี่ขอเน้นไปที่สี่แปดกับสี่เก้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้าฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะจะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจะรับชมไว้เป็นแนวทางจ้าหาแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณถูกการรับชมขอบคุณถูกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางเนาะจ้า รุ่นแนวทางใดก็ขอให้สุขโชคมันมันรวยรวยปังปังกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า